น้ำบ่เคยท่วมจักเทื่อดอกค่ะอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมค่ะอำเภอสิรินธรมื้อนี้เป็นผู้ประสบภัยค่ะได้รับความเดือดร้อนจาก ผลกระทบจากธรรมชาติค่ะฝนตกหลายมื้อฝนตกหลายมื้อติดต่อกัน
เดี๋ยวเรือมาสองลำ
มื้อนี้น้ำท่วมค่ะน้ำท่วมเกิดจากการที่น้ำมันไหลบ่ทันเนาะค่ะเนาะน้ำป่าไหลหลากลงมา หาพ่อแม่พี่น้องซึ่งตอนนี้ก็เกิดความลำบากก็คือสะพานขาดค่ะสะพานขาดแล้วก็ถนนทรุดแล้วก็ไฟดับค่ะ ซึ่งมื้อนี้การกับป๋าเนี่ยค่ะกับสสกุยได้ลงพื้นที่มาหาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะบ่ว่าสิเป็นทางหลวง หรือว่าการไฟฟ้าค่ะกำลังดำเนินการลงซอยพ่อแม่พี่น้องค่ะ ส่วนไฟฟ้าในหลาย ๆ พื้นที่ตอนนี้ก็ยัง บ่ติดอยู่เพราะว่ารถมันไปบ่ได้สร้างกับเขาไปบ่ได้เพราะว่าสะพานมันขาดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอีกจักคราวหนึงก็คงสิได้ใช้ได้ปกติแล้ว
เดี๋ยวเรือมาเดี๋ยวเรือมา
แล้วก็ได้ประสานทาง มูลนิธิต่างๆ ค่ะได้ขอความช่วยเหลือขอเรือมาดูแลพ่อแม่พี่น้องมาขนของมาขนคนออกจากพื้นที่ซึ่งหลายๆหมู่บ้านค่ะ ตอนนี้กำลังติดเกาะอยู่ก็ต้องขอบพระคุณทางมูลนิธิต่างๆ หรือว่าทุกคนค่ะที่มีความห่วงใยส่งความห่วงใยส่งความเป็นห่วงมาหาทางการนี่แหละก็ต้องเป็นตัวแทนพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อไปก่อนค่ะไป